คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าทำไมหลายคนเป็นมะแล้วกลับมาเป็นซ้ำแต่อีกหลายๆ คนหายแล้วหายเลย เพิ่งเจอคำตอบจากงานวิจัยระดับโลก ว่าวิธีนี้อาจจะดีกว่ายา และไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรง โดยกลุ่มแรกให้แค่ข้อมูลทางสุขภาพ ส่วนกลุ่มที่2ค่ะมีโค้ชการออกกำลังกายที่ชัดเจน ปรากฏว่ากลุ่มที่มีโค้ชในการออกกำลังกายอย่างชัดเจนนะคะมีอัตราการเป็นมะซ้ำลดลงถึง 28%และมีโอกาสเสี่ยงในการเสียชีวิตจากการเป็นมะลดลงถึง 37% 37%ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ มันเยอะมาก วิจัยนี้ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายทั่วไปนะคะ แต่มันเป็นการออกกำลังกายที่มีโปรแกรมและมีโค้ชชัดเจน เพราะว่าระหว่างการออกกำลังกายเนี่ย ผู้ที่อยู่ในกลุ่มทดลองเนี่ยก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บ อาการล้ากล้ามเนื้อ หรือผลข้างเคียงจากการใช้คีโม หรือเคมีบำบัดมา จึงจำเป็นต้องมีโค้ชและผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำหรือแก้ปัญหาเฉพาะทาง ให้กับผู้ทดลองด้วย โดยขั้นแรกค่ะ เขาจะตั้งเป้าหมายกับกลุ่มผู้ทดลองก่อน โดยเป้าหมายของเขานะคะ คือให้ความหนักของการออกกำลังกายเนี่ยเทียบเท่ากับการเดินเร็ว 45-60 นาที และทำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชื่นชอบได้ อย่างเช่น เดินก็ได้วิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำพายเรือสกีและอื่นๆ 2. เริ่มจากทำช้าๆ ทำน้อยๆ และค่อยๆ เพิ่มทีละระดับ 3. มีโค้ชในการดูแลตลอดเดือนละ 1-2 ครั้ง ตลอดระยะเวลา 3 ปี 4. ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ต้องเป็นกิจกรรมหรือการออกกำลังกายที่รู้สึกสนุก ไม่โหด ไม่เข้มข้นจนเกินไป และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง อย่าเลิก ระหว่างทางเน้นความสม่ำเสมอ เหตุผลที่การออกกำลังกายได้ผลนะคะ เขาอธิบายว่ามันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดการอักเสบของร่างกาย ช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังจากการรับเคมีบำบัด ลดความเครียดปรับฮอร์โมนให้สมดุล ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับยาใช้ต้นทุนน้อยกว่า และไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงเพราะบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ยา แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่คุณเริ่มทำอย่างสม่ำเสมอ ใครอยากเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากสิ่งเล็กๆ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าค่ะ ว่าเริ่มแล้วแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักที่สุด เขาจะได้รู้